สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ สิบสอง เดือนห้านะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น การนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูผลออกวันที่ สิบสอง เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ เรามาดูผลออกกันก่อนนะครับ แล้วก็ผลที่ออกนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ออก สาม หก สอง ห้า สาม สอง สาม หก สอง ห้า สาม สอง นะครับ เลขล่างที่เล่นกันที่ลาวนะครับ แล้วก็ริมฝั่งโขงครับ ก็จะเป็นหลักแสนแล้วก็หลักหมื่นนะครับ เลขล่างออก สาม หก ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับ ออก สอง ห้า ครับ คือหลักพันกับหลักร้อยครับ ส่วนสามตัวก็ ห้า สาม สอง สองตัวก็ สาม สอง นะครับ ครับก็มาดูแนวทางที่ผมลงให้เนาะ แนวทางก็ถือว่าหลุดนะครับ ถือว่าหลุดตัวเจาะ เจาะไม่เข้านะครับ จุดฟินก่อนก็มีเลขสอง ตัวเดียวกับเลขหก หกไปอยู่หลักหมื่นนะครับ ก็ได้แค่ใกล้เคียงเนาะนะครับ เนี่ยข้ามสี่ไปตัวเดียวนะครับ มีห้าสอง มีสามสอง ไม่มีสี่สอง นะครับ ใครนำสองไปวิ่งไปลูกก็ถือว่าเข้านะครับ ตัวที่ผมไม่ได้เน้นเนาะ ตัวที่ผมเน้นก็คือไม่มานะครับ เลขสี่นะครับ เข้าตัวที่ไม่เน้นนะครับ ก็เลขเด่นผมให้สองตัวนะครับ สี่กับสอง มันก็มีโอกาสมาเท่ากันนะครับ แต่การที่ผมเน้นแต่ละครั้งนะครับ ก็คือการยกระดับการลงทุนเท่านั้นนะครับ ส่วนเลขสองตัวมันก็คัดมาแล้วนะมีโอกาสออกทั้งไม่สี่ก็สองนะครับ ส่วนผมเน้นผมเน้นที่เลขสี่ครับ แต่สี่ไม่มาเนาะนะครับ มาเลขสอง ก็จับหมดแหละนะครับ สี่สอง เก้าสอง ศูนย์สอง แต่มันมาสองห้ากับสามสอง ข้ามสี่ไป ครับก็ถือว่าแนวทางเขาวิ่งรูดนะครับสองก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับมาสองตำแหน่งนะครับเลขล่างแล้วก็เลขบน มาตามกันต่อนะครับวันที่ วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ วันที่สิบสี่นะครับมาตามกันวันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่ เดือนห้าพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับ กับแนวทางลาวพัฒนา ครับ ครับวันนี้ผมจะจะปล่อยลองลองปล่อยสูตรสี่ตัวดูเนาะนะครับ เรามาดูสูตรที่ผมปล่อยประจำก่อนเนาะปล่อยที่ปล่อยให้ ปกตินะครับ วันนี้ชุดปินผมให้ที่ เจ็ดหก สี่ หนึ่ง ศูนย์ กับเจ็ดหกสี่หนึ่งศูนย์ นี่คือชุดวินนะครับ ส่วนเลขเด่น มันได้ศูนย์กับหนึ่ง ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งที่ผมย้ำให้มันชนเลขศูนย์มันจะมาไหมนะครับผมก็เน้นให้ตำแหน่งเดิมเหมือนเดิมนะครับคือเลขศูนย์ นะครับใครไม่ชอบเลขศูนย์จับที่เลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูตอนที่ผมจับสามตัวแล้วก็สี่ตัวแล้วกันเนาะ นะครับ วันนี้ผมจะจับให้แค่สามชุดนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับ ถ้าท่านยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับคือหนึ่งกับศูนย์อยู่ด้านหลังนะครับตัวประกบก็มีเจ็ดหกสี่ นะครับเจ็ดหกสี่ ดังนั้นตัวที่ผมจะจับอันนี้นะครับ ผมจับให้อย่างละชุดแล้วกันเนาะนะครับ ชุดแรกนะครับศูนย์ สี่ ชุดที่สองนะครับ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่กับหนึ่ง สี่นะครับสองชุดสำหรับเด็ก เด่น ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับ วันนี้ผมคิดว่าศูนย์กับหนึ่งนะครับน่าจะติดบนเนาะศูนย์กับหนึ่ง นะครับน่าจะติดบนส่วนตัวที่ผมจะจับล่างให้ก็คือเจ็ดหกนะครับเจ็ดหกตรงๆเลย นะครับ หรือจะสลับกันก็ได้เจ็ดหก หกเจ็ดนะครับสามชุด นะครับนี่คือ สูตรที่ผมใช้ประจำเนาะก็นี้ สี่ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับสูตรสี่ตัวแต่ตอนนี้ ผมว่าจะปล่อยในกลุ่มก่อนนะครับ แล้วก็เอามาเขียนติดให้นะครับสำหรับสี่ตัว สามตัวนะครับผมจับให้ที่ หก ศูนย์ สี่ จุดที่สองนะครับ หก หนึ่ง สี่ จับให้สองชุดนะครับ ส่วนใครต้องการเล่นเลขเบิ้ลนะครับ ให้เอาเลขเด่นมาเบิ้ลนะครับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถ้าเล่นหนึ่งก็ระวังเจ็ดด้วยเนี่ยผมจับที่เจ็ดหกเห็นไหมครับ ในชุดวินมันมีอยู่แล้วทั้งหนึ่งทั้งเจ็ดเลยนะครับทิ้งกันไม่ได้นะครับหนึ่งกับเจ็ด ได้หนึ่งต้องมีเจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจับให้แค่นี้นะครับวันนี้ ถามว่าชุดไหนที่ผมเน้นมากที่สุดแต่จริงผมชอบ ชุดนี้นะครับ แต่สูตรมันได้เลขศูนย์ครับแต่ผมชอบวันนี้มันจะเข้าชุดรองหรือเปล่าถ้าศูนย์ดังก็ ติดเลขหนึ่งเลยนะครับผมก็จับไปแค่สองชุดถ้าเป็นหนึ่งก็เป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งหก หนึ่งสี่นะครับ เพราะหนึ่งกับศูนย์โอกาสมาด้วยกันมันก็น้อยถ้าว่ามันมาทั้งคู่มันก็แยกกันมานะครับมาบนมาล่างนะครับ ครับก็คือชุดนี้นะครับหกหนึ่งสี่สองชุดก็ จะจัดไปก็สองชุดเลยก็ได้เนาะนะครับเพราะมันก็ไม่เยอะ เรามาดูสี่ตัวนะครับ วันนี้สี่ตัวจับในชุดวินเลยนะ ซึ่งชุดวินวันนี้ผมเอาสูตรสี่ตัวมาลงให้นะครับ ว่าในวินมันมีห้าตัวนะครับฉะนั้นตัวที่ผมจะตัดออกตัวหนึ่งมันมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมตัดออก สี่ตัว เขียนให้เลยเนาะ สำหรับท่านที่ขอมาเนาะท่านที่ไม่ขอมาก็ ถ้าท่านมีที่ ไปใช้นะครับก็ลองนำไปใช้ได้นะครับส่วนท่านที่ขอมาก็ตามนี้เลย นะครับส่วนใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับสี่ตัว สี่ตัวมันก็นำมาถึงสามตัวนะครับ ถ้าสามตัวเข้าสี่ตัวก็มีโอกาสลุ้นนะครับ สี่ตัวนะครับผมให้สองชุดนะครับ เจ็ด หก ศูนย์สี่ เจ็ด หก หนึ่งสี่ สี่ตัวนะครับ ถามว่าวันนี้ผมชอบชุดไหนผมชอบชุดนี้นะครับ เพราะผมเน้นในที่หกหนึ่งสี่ นะครับหกหนึ่งสี่ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับซึ่งผมก็ใช้อยู่นะครับสี่ตัวนะครับผมก็ ใช้ เป็นบางที่เนาะนะครับผมก็นำไปใช้อยู่นะครับก็ ก็ถือว่าถ้าว่ามันมาตามที่สูตรทำเข้านะครับมันก็จะเข้านะครับแต่ว่า วันนี้ผมลองปล่อยดูนะครับ มันจะเข้าหรือเปล่ามันจะหลบไหม ครับก็ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับลาวพัฒนาวันที่ สิบสี่ เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับชุดที่ผมเน้นในที่สุดก็คือ หกหนึ่งสี่ นะครับเรามาทวนกันอีกรอบเนาะ ชุดวินนะครับ เจ็ดหกสี่หนึ่งศูนย์ เจ็ดหกสี่หนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งเลขเด่นมันก็ตัวเดิมนะครับสูตรนะครับใช้สูตรเลขเด่นตัวเดิมนะครับ แต่ว่าตัวที่นำมาประกบสี่ตัวคนละสูตรนะครับ ตามจริงผมจะจับเลข ไล่นะครับวันนี้ไม่ไล่เนาะนะครับ ก็มีสูตรจับให้เน้นๆเลยคือศูนย์สี่ กับหนึ่งสี่นะครับศูนย์สี่กับหนึ่งสี่ตัวที่ผมเน้นให้คือศูนย์นะครับ ใครไม่ชอบเลขศูนย์ก็จับที่เลขหนึ่งนะครับจับเลขหนึ่งก็ระวังเลขเจ็ด นะครับ พอพูดไปเลขมันก็งอกมันก็เยอะ <laughs> ก็เอาตามบินนี่เนาะนะครับตามชุดนี่แหละที่ผมลงให้นี่แหละนะครับใครชอบศูนย์ก็จัดศูนย์ไปใครชอบหนึ่งก็จับหนึ่งไปนะครับ ผมจับไปที่ศูนย์สี่กับหนึ่งสี่นะครับสองตัวแต่ว่าผมเน้นไปที่บนเนาะศูนย์สี่กับหนึ่งสี่ ส่วนใครจะเล่นล่างก็เล่นเจ็ดกับหก นี่ท่านขอมาผมก็ลืมไปนะครับเขียนให้เลย ของไม่เยอะนะใครชอบชุดนี้ก็เต็มนี้นะครับ ชุดเดิมของเขาก็คือชุดนี้ทั้งหมดนะครับส่วนท่านไหนที่ ชอบสี่ตัว นะครับที่ขอมาก็ตามนี้เลยเนาะก็ลองเอาไปใช้ดู นะครับถูกผิดก็ว่ากันไปเนาะนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ขอเลขวิ่งไอ้เลขวิ่งเขาเรียกว่าอะไรเลขวิ่งนะครับเลขวิ่ง เอฟ ซี ฝั่งลาวเนาะนะครับขอมา ขอล่างฝั่งลาว ล่างฝั่งลาวก็คือหลักแสนกับหลักหมื่นนะครับ หลักแสนกับหลักหมื่น หลักแสนกับหลักหมื่น ใครที่ขอเลขวิ่งนะครับผมเขียนไว้ด้านนี้นะครับ จะได้ไม่สับสนเนาะนะครับอันนี้ส่วนนี้ของนี้แล้วนะครับ เลขวิ่ง อ่ะผมจะเขียนให้เลขวิ่งเลขวิ่ง พอมันได้เขียนแล้วมันก็จะได้เขียนประจำนะครับผมไม่อยากจะเขียนเขียนแล้วเลขมันจะเยอะนะครับ นะครับหลักแสนกับหลักหมื่นนะครับมาดูล่างหลักแสนกับหลักหมื่น สำหรับเลขวิ่งอย่างเดียวนะครับ เขียนเลยนะหลักแสนกับหลักหมื่น เด่น สี่กับห้า นี่คือเลขล่างฝั่งลาวเลยนะครับสี่กับห้าเลขเด่น ท่านก็เอาไปจับคู่เอานะครับ ส่วนหลักพันหลักร้อย หลักพันหลักร้อยผมให้ที่เลขเด่นที่ เจ็ดกับหก เจ็ดกับหกนะครับมันติดล่างนะครับผมก็เลยจับมาด้วยกันเลย ส่วนบน เลขเด่น ผมให้ที่ศูนย์กับหนึ่ง นี่คือเลขวิ่งนะครับสำหรับเลขวิ่งอย่างเดียวนะครับอันนี้หลักแสนหลักหมื่นนะครับ หลักพันหลักร้อย แล้วก็บนสามตัว ส่วนเลขเด่น ตามจริงตัวนี้เด่นบนนะครับมันก็ติดเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับเลขศูนย์กับหนึ่ง ส่วน หลักตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าผมถามได้ชอบผมชอบที่หกนะครับ หลักพันหลักร้อยนะครับเลขล่าง ส่วนนี้ผมชอบที่เลขหนึ่ง ส่วนเลขล่างนะครับ ชุดนี้นะครับผมชอบที่เลขห้า ก็มาดูกันนะครับสำหรับแนวทาง เลขวิ่ง ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับตอนนี้ขอมานะครับ <coughs> ไม่สับสนนะครับ จุดหลักๆคือชุดนี้นะครับ ครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้เนาะนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ โซนนี้นะครับของเขานะครับ เอาไม้บรรทัดไปไว้ไหน นี่คือโซนนี้นะครับ ก็แบ่งไปเลยนะครับ เนาะอันจะได้ ไม่งงเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ ผมจะทำแบบนี้คลิปหน้าจะลงให้แบบนี้นะครับ สุดหลักคือตัวกลางนะครับสุดหลักที่เล่นกันที่ผมลงให้ประจำคือสูตรชุดนี้นะครับ ส่วนนี้ขอเลขวิ่งมานะครับ ส่วนสี่ตัวจับให้ชุดนี้นะครับ ต่อไปนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบสี่ เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ